สวัสดีครับ
ชื่อ
พลายพยัฆ์ มตปภานัย
วันนี้เราเจอใคร
ยอดเหล็กแหลมครับ
วันนี้เป็นมวยรอบวะนะ ก่อนหน้านี้เราเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองช้างมาเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
วันนี้ถ้าชนะนี่คือเข้า ชิงไหม
รอบชิง
เราตัดนี่ตัดเชือกอะนะเป็นไงบ้างเห็นไม่เข้าสไตล์ยังไงแบบไหนอะไร
ครับ ก็หนักครับตัวใหญ่
ของเราประเภทไหน
เดินต่อยครับ
เดินต่อยเราก็ ล่าสุดเราชนะใครมา
แคเมรูนครับ
น้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ ห้าห้าห้าหกครับ
เราชกมวยมาสักเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณหกสิบกว่าครับ
เราคิดว่าเราเข้ารอบชิงไหม
เข่าครับ
ตัวใหญ่ไม่สำคัญเราก็เจอมาตลอดในตัวใหญ่ที่ผ่านมาเราก็เจอไอ้ตัวใหญ่มาแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเขาเขาเห็นเขามีลูกไหนมั้งไอ้ไอ้คู่ต่อสู้เราเนี่ยที่ว่าน่ากลัว
ก็ มีเข่าครับ
เขาก็ต้องเจอหมัด โอเคนะเอาเราเป็นคนจากจังหวัด
ระยองครับ
ระยองเอาฟังให้ขับเชียร์หน่อยวันนี้มวยรอบ
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เต็มที่นะ ขอให้โชคดีครับโอเค ชื่ออะไรครับ
ยอดเหล็กแหลม
วันนี้เราเจอกับใคร
พลายพยัฆ์ครับ
โอ้โหเราได้สูงได้สูงแน่นอนเราสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
ห้าสิบหกห้าสิบ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่
แปดครับ
ชกมวยมารวมๆถึงร้อยไหม ถึงนะสามไฟล์ล่าสุดเราชนะชนะหมดไหม ล่าสุดเราชนะใครที่นี่
ต้องสนานครับ
กองสนานใช่ไหมอ่ะวันนี้น้ำหนักน้ำหนักเป็นไงเมื่อเช้ามา พอดีนะเราเป็นมวยเข่าหรือยังไง คู่ต่อสู้น่าจะมวยหมัดเปิดเกมมานะอ้าวเราลูกหลานจากจังหวัด อ่ะฝากไปขับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวเป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่นะ โอเคขอโชคดีครับผมโอเค